ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเช็ดนะคะ อันนี้ตอนเช้า เช้าแล้วนะยังไม่ได้ล้างหน้านะเดี๋ยวจะมาเช็ดออกนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไง ในนี้ก็คือแบบว่า เนี่ยใช้กระดาษเช็ดเฉยๆนะคะ อันนี้สีของมาร์กนะที่ติดออกมานะคะ มีคนมีเพื่อนๆเรามาคอมเมนต์นะว่าใช้ดีนะคะ อันนี้ขออนุญาต คือมันเช็ดมันเช็ดไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวขอจุ่มน้ำนะ จริงๆก็ต้องล้างออกเลยนะ แต่ว่าเราแบบอยากเช็ดให้ดูไงนะ อยากเช็ดให้ดูไปเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ จากที่ทาเมื่อคืนนะคะ ทาแล้วก็นอนนะ อันนี้ทาวันแรกนะคะเราก็เช็ดวันแรก มาดูกัน อันนี้เหลืองๆนี่ไม่ใช่ฝ้านะทุกคน ข้างเนี้ยคือหน้าล้มกระแทกนะคะ แล้วทีเนี้ยมันเขียว พอมันเขียวแล้วพอมันจะหายแล้วมันเหลือง มันช้ำอ่ะทุกคน อ่ะอันนี้เช็ดออกแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ไม่มีการระคายเคืองนะ ไม่มีการระคายเคือง ไม่ยุบยิบ ไม่คัน ไม่แสบ ไม่เป็นไรเลยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาเช็ดออกอย่างนี้เลย นี่คือมุมที่เมื่อกี้นะคะ จากที่เช็ดออกแล้ว อันนี้เป็นมุมมุมมุมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ แสงข้างนอก แสงข้างนอกนะ แสงข้างนอกนะคะ เนี่ยส่องเข้ามานะคะ แสงยามเช้ามันยังไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือผิว แล้วกล้องสดนะ กล้องสดนะ กล้องสดไม่ใช่กล้องสดใน TikTok เป็นกล้องสดจากกล้องจริงๆนะ